แวน
อืม
วันนี้เราจะ เล่นเกม <laughs> รอสกดพร้อมเราจะไปเล่น
เอาวะเอาวะเปิดแบบเรียกอะไร
Battle Royale
เปิดคลิปแบบยูทูบเบอร์ว่ะ
เฮียไม่ไม่ไม่ตัดยูทูบเบอร์กระจอกกระจอก
อ้อมอ้อมเอาแบบได้ละมีกระจิกกระใจมากกว่านี้สิใส่พลังในการเปิด intro สิ
ตื้อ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 
ไม่มึงไม่ต้องทำเพลงดิไอ้สวัสดีเรียกอะไรยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรอะ
บอสมึงกดพร้อม
พูดดิ
เออมึงกดพร้อมนั่นคือการต้อนรับสู่รายการของกูเข้าใจไหมกดพร้อมเออ
ก่อนเล่นเกมมึงต้องกดพร้อมไหมให้
กดพร้อมกดพร้อม
ช้ากว่าบอส
เออทำไมเราต้องมี intro เออกดสักทีดีมาก
โอ้
เออใช่ Battle Royale
หมดอะไรหมดอะไรเนี่ย
เออ Battle Royale โอ๊ยอ๋อ map เดิมไอสัตว์แต่ภาพใหม่โอเค
ไม่ไปไม่ไปแรงวะ
ไม่อะ
แรงมันคือพวกที่ชอบการต่อสู้ไงนะ
พอกูรู้สึกว่าเจอเนี่ยไม่คือพอกูรู้สึกว่าอยู่ด่านปกติแม่งก็เจอคนฆ่าตายอยู่แล้วไปแรงก็น่าจะเหมือนเดิม
ผมเป็นออกเทนเหมือนเดิมเพราะผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไร
กูต้องเป็นบอทเท้าพอให้สแกนให้พวกมึงไอ้เหี้ย
โอเค
ใช่มึงห้ามแย่งมิลาดโลเว้ยแต่กูก็อยากเห็น skin ทองมิลาดเหมือนกันนะเว้ย
ใช่ ไม่อย่าไปทักบอสอย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอโชว์ในหน้าล็อบบี้รีบตายก็พอ
คลิปกูจะจบไวไปไหมบอส
มึงก็อัดยาวๆไปดิ
เนี่ยมึงสงสารเมมใน iPad กูด้วย
มึงมึงอัปเกรดมาเต็มขั้นอ้อมก็ใช้ให้คุ้มๆไม่ดิมึงใช้คุ้มอยู่แล้วแต่ว่ามึงก็มันก็ยังเหลืออยู่นี่
คืออะไรวะอัปเกรด คุ้ม คุ้มกว่านี้ละโอ้
อืม
เราจะเป็นแชมเปี้ยนไว้เพื่อน
ไม่มึงเป็นคนเดียวไป
เราจะเล่นขำๆ
เรามีเนี่ยสีขาวกับเออนารูโตะ
สีขาวเอียน
มันจะกลัวอะไรนะแอบแซวนะ
ไม่แอบ
อยากไปไหนกันดีเพื่อนๆ
โอ้เขาแยกแตกหน่อเป็นไฮด้าผู้ภาพเลยเว้ย
ใช่
เที่ยผมเห็นคนลง
ผมอยากไปที่ที่ไม่มีใครอยู่อ่ะไปจุดเกิดระเบิดกัน
นี่ไงคนเยอะ นี่ไงอ้อมลงสามรอบคนเยอะทุกรอบก็ยังไป
นี่ผมไม่ได้จะไปนั่นผมจะไปนู่นริมผาเว้ย
ริมผา
เออผมจะไปริมผ
อืม
อ้อมลงไว
า เอาบอส
กด ขึ้น
เสียงมึงกระตุกอ่ะ
กดเลื่อนขึ้นดี
เฮ้ยมีคนไปนู่นแล้วว่ะ
ปรับ ปรับ
เออให้มัน
ไปริมผาไปไหนอะ
ลงไวแกเขาแกนี้อยู่เนี่ยแกลงไวๆไม่
ลง
เปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายตามความรู้สึกสินะ
ได้นะ ไอ้เหี้ย
ผมรู้สึกว่าตรงนี้จะมีของด
คนีละบ้านเลยเว้ย
โอเคกูอยู่คนเดียวตอนนี้กูอยู่คนเดียว
สู้ๆนะบอสกูรู้ว่ามึงอยู่รอดมึงเป็นคนที่เก่งที่สุด
มึงอะอ้อม
โอ้ย
อะไรกู
อะไรเนี่ย
มึงหอนเรื่องอะไรมึง
เซนตินอยกูได้เซนตินอย
กูผิด กูผิดอะไร
มึงเล่น
เนี่ยตรงนี้มีแพ็คเพิ่มความจุ
มึงเรื่องอะไรมึง
sniper ด้วยเพื่อน
มึงบินเล่นเลยอะอ้อม
บินเล่นหมายความว่าไงวะมันไม่ดี
ไอ
ก็มึงมึงมึงเล่นเลยมึงไม่ยอมเลือกลงสักที่อะอ้อม
ตรงไหน
เฮ้ยยิงอ๋อ
อ๋อเสียงเราเรา
ทำไม
test เรา test กระสุน
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ย
ปืนลำกล้องคู่เอาจริงไหมเนี่ยเอาดีกว่า
เรื่องอะไร ไอ้เหี้ย เขาให้เลือกลงลงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยบินเล่น
ไม่ผมก็ต้องหาจุดที่แบบไม่ค่อยมีศัตรูสิเออ
อุ้ยมีคนรู้บ้านเราหรือเปล่า
แก แต่แกวนสามร้อยหกสิบองศาหนึ่งรอบเนี่ยนะ คืออะไร
<laughs>
มันไม่น่าจะใช่การมองหานี้นะ
เฮ้ยตรงนี้มีกระสุน sniper ด้วยมี
ว่ามึงน่ากำลัง เล่น
Sentinel ด้วยเซน
มี sni มี sniper รัวๆเลยเนี่ย
เออ
ใช่ทำไมเราเจอแต่พวก Sentinel วะ
เจอจะ โอ้โหปืนนี้ปืนอะไรวะปืนนี้ก็ดี
Flatline ดีกว่าเอามา
ปืนนี้ก็ดี ไม่เปลี่ยนดีกว่า แม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงาน ไม่รู้เรื่อง
ก็ต้องใช้ปืนที่มันเป็นพลังงานปืนสีน้ำตาลอ่อนของพวกแก
อ๋อ
มีอยู่คนเดียวนะตอนนี้
โชคดีบอส
โอเคงั้นกูไม่ไปหาพวกมึงแล้ว
บอสรีบตามมา
รีบตามมาเลย
ก็ได้
รีบตามมาเลย เรารอเธออยู่
รอใช้คำว่ารอเหรอ
<laughs>
รีบตามมามันอยู่ไกลมี
ใช้คำว่ารอเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่กูโอ้ยเราก็อยู่ในวงพอๆกันนี่หว่า
โอกาสตายนะเว้ย
อยู่นอกพอๆกันเลย
เหลือสามสิบเก้าคนร้อยสิบสามทีม
คนเดียวไม่
โอ้ยเรารีบหนีๆดีกว่าเพื่อน เราไม่อยากสู้กับใครเลยอะเรากลัว
แต่ดูกลัวมากเลย
ก่อสร้างความ
เราเราไปไหนกันดีท่าน โลฟาร์ม
ไปที่ชอบที่ชอบอ่ะ
โลฟาร์มเสร็จยัง โลฟาร์มเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลยอะ
อ๋อ
มีเวลาฟาร์มทั้งเกมเพื่อน
ว่าจะไปเอาไม่ไปกี้เก็บแพ็คเบเกอร์มาจะเปลี่ยนมาเป็นเป็นลายเหมือนเดิมอะ
อ๋อ
Flatline ดีนะ
ไม่ได้เก็บแพ็คเบเกอร์เลยจำที่อยู่ของแพ็คเบเกอร์อันเก่าไม่ได้แล้วเอ้ยจำที่อยู่ของ Flatline อันเก่าไม่ได้แล้วอะวางไว้ตรงไหน <laughs> ลืม
ไว้ไว้
ยกที่หนึ่งคืออะไรวะ เราจะโดนบีบแล้วเหรอ
ก็คือใช่
เรากำลังจะโดนบีบ
วงเราจะบีบ
ไปกัน ไปกันเถอะ
ถ้าแกอยากได้อยากได้กระสุนเนี่ยอยากได้กระเป๋าที่มันเก็บของได้มากกว่านี้แกอย่าลืมเก็บไอ้พวกสีฟ้าๆที่อยู่ในแผนที่ด้วยเพราะคนมา
ฮะ เจออะไรวะ
เฮ้ย
เจอคนว่ะเจอคนว่ะ
มีเสียงว่ามีเสียงว่า
ใช่ เจอคนว่ะ เจอคนว่ะ
ศัตรูหนึ่งคนอยู่ข้างบนแบบ sniper
ไอ้เชี่ยกูเจอคน
เนี่ยแต่กู กู
โอ้โหยิง คนอยู่ข้างๆด้วยคนอยู่ข้างๆด้วยเพื่อน
กูฟัง ไหนวะ
ไอสัตว์เอ้ยมึง
ไหนวะ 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 ไหนวะมึง
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอสัตว์เอ้ยมึง
รอดไหม
ยิงกูเป็นแมงกะพรุนเลย
ใช่ เขายิงจากระยะไกลแต่เขาฆ่ากูได้
โอ้จะตายแล้วว่ะ โอ้ในที่สุด ในที่สุดมีคนอยู่ไหมเนี่ย
กูยิงไม่โดนอะไรเลย
โอ้ โอ้ขอขออ้าวมึงมาถึงแล้วเหรอ
ป้า
อ้อมอ้อม
ไอ้เชี่ยช่วยกูด้วยพี่ตะลุด
ว่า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 วิสรุตคือความหวังเว้ย เรามีความหวังคือวิสรุตเว้ย เออ
ความหวังอะไรกูเปลี่ยนการ
วิ วิสรุตคือความหวัง
กูเปลี่ยนการยิงใหม่แล้วกูยิงไม่เป็นเลยอะตอนเนี้ย
วิสรุตคือความหวัง หวังคือวิสรุตรุตคือวิสหวัง
ไอสัตว์เอ้ยนี่คือเหยื่อล่อเหรอ
ศัตรูหมดยังวะ ศัตรูหมดยังวะ
กระสุนสามวิ ตายแล้วตายแล้วตายหมดทีมแล้ว
ตายหมดแล้วเนาะ โอเค กูได้ฟาร์มต่อ
ฆ่าคนละหนึ่งไงฮะ
ยังไม่ได้เก็บของเลยเฮ้ยมี Havoc Rifle เอา Havoc Rifle
เจ โดฮาวกอะไรเพื่อนสองเลยว่ะ
ดีดิวกูรู้สึกว่ากูชอบ Devotion มากกว่าเพราะปืนมัน
จำได้ว่ามีกระสุนอยู่แถวนี้ไปหากระสุนก่อน
ปืนมัน
เฮ้ย ตรงนู้นมีอะไรทองทองด้วยว่ะมันคืออะไรวะเนี่ย
กูเก็บหมดแล้วล่ะถ้าเงินนะ
ศพทอง
ไหนทองทอง
มีคนตายอยู่แถวนี้ทีนะ
เนี่ยเนี่ย เอ้ย มีลดอัตรากำกับการยิงอาวุธคืออะไรวะ
ถอด
สีทองอ่ะ ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
เออ ไม่รู้เหมือนกัน มีแต่เซนตินอยมึงชอบ
ถ้าใช้ไม่ได้ก็ก็แสดงว่ามันไม่มีประโยชน์ตอนนี้
เฮ้ยไม่จะเอากลับคืนมาไม่ไม่ใช่กระสุนนี้กระสุนเขียวมิ้นสิ
เอ๊ะ เดี๋ยวเราเอาให้
ไม่ไม่
อาไป
ไม่ไม่ผมไม่เอากระสุนเขียวมิ้นผมเพิ่งทิ้งไป
อ๋อ เฮ้ย มันมีทำให้กดทิ้งทางสล็อตไม่ใช่เหรอ
ผมเอา ผมจะผมจะเอากระสุน
ใช่
เออ มีให้กดทิ้งทางสล็อต
ฮาวอกอะ ฮาวอก
กระสุนสีเขียวอ่อนไม่ใช่เขียวมิ้นไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่
กระสุนฮาวอลกับสีเขียวอ่อนพวกมึงพูดเองอะ
ศูนย์สีเขียวธรรมชาติ
ไม่พอดีผมมีค้างเขียวมิ้นอยู่ในสต็อกไงผม
นี่ไงกระสุนเขียวมิ้นเขียวอ่อน
เขียวมิ้นเขียวอ่อนเขียวอะไรกันแน่
กระสุน กระสุนไฟฟ้าแมน
เขียวอะไรกันแน่ฮะ
เขียวอีไปกันเถอะ
ฮะ เป็นไหน
ไปในวง
อยากกลับบ้าน
มึงไม่ได้อยู่บ้านเหรอ
โอ้เราอยู่ห่างจากวงเยอะมากเลยเยอะจัดเลยอะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
ก็แค่วิ่ง
วิ่งไปเรื่อยๆ
วิ่งแบบพี่ตูนเหรอ
วิ่งไปเรื่อยๆไม่อะ
อ้ามแข่งวิ่งกันดีเปล่า
รอด้วย
มึง มึงมีอันตีอะดิ
ดาด้วยอ๋อวิ่งแบบไม่มีปืนแล้วมันเร็ว
ลืมโล
แล้วก็สไลด์ก็จะเร็วขึ้น
ใช่ เรามีปัญหาอะไรเปล่าวิ่งแบบไม่มีปืนทำไมมันเร็ว
หล่อเท่หล่อ
งั้นงั้นงั้น
ฝั่งซ้ายของเรามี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 คนยิงกันสนุกเลยแล้วทำไมพวกมึงวิ่งช้ากันเนี่ย
เท่
เอาก็ก็กูไม่ได้ไม่ได้เสพกัญชาไง
เหลือสิบแปดคนแล้วว่ะเฮ้ยตรงนี้มีกระสุนไห
อ๋อ
กลัวอะไรเราไม่ถึงวงสุดท้าย
ม
หืม
อยู่ดีแล้วเพื่อนเราน่าจะตายก่อน
เสียง เสียงอะไรวะเนี่ย
อ้อม แล้ว
มีอะไรวะ
กดผิด
เมื่อกี้มีคนใช้ชาร์จไอชาร์จไรเฟิลว่ะ
ไม่กูใจอันติอยู่ดีมันเรียกอะไรกูเปลี่ยนการตั้งค่าใหม่ให้มันมาอยู่ตรงให้มันมาอยู่ใกล้ๆอ่ะแล้วแล้วนิ้วโป้งไปโดน
ไม่อะ อ๋อเราไปในวงกันเถอะ อุ้ยคนปะวะไม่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 ใช่ไม่ใช่อย่าล้อน้อม
ขน
ไม่ไม่อ้อมกูเปิดอันติอยู่ตอนนี้ไม่มีใครเลย
ขน
รอบข้างเรา
เย่ปลอดภัยกูชอบบรรยากาศอย่างนี้บรรยากาศที่ไม่มีใครสู้กันกูชอบ
รอด้วย รอด้วย
มันคือบรรยากาศกูเพิ่งบอกไปว่าฝั่งซ้ายตรงนั้น
รักสงบในเกม Battle Royale
ฝั่งซ้ายตรง นั้นของเราแม่งแม่งมีคนเยอะ
What the fuck
เพิ่งบอกว่าฝั่งซ้ายของเราแม่งมีคนยิงกันเดือดเลยยังจะบอกว่าบรรยากาศอันนี้
สไลด์ไม่ได้อะทางขึ้นสไลด์ไม่ได้
<laughs> มึงกระโดดมึงกระ
ฮัลโหล
กระโดดกันเลย แหว
อะไรของมึงกันเหรอ
แหว
ลงไป ลงไปกิกะ
ทางขึ้นมึงจะสไลด์ยังไงโลบอกกูที
เอามันสไลด์ไม่ได้อะทางขึ้นนึกว่า
สไลด์ขึ้น
โลมึงเอกฟิสิกส์
เกมนี้จะแหกกฎฟิสิกส์
ปีกยังอยู่ในเกมนะครับผม
โลมึงเอกฟิสิกส์
เกมนี้มันไม่ต้องมีคำว่าฟิสิกส์
ใครต่อยกูวะ
แต่มึงตกฟิสิกส์
แล้วแม้แต่แต่ออกเทนกระโดดอ่ะเป็นไปได้ไงแพทแค่นั้นกระโดดได้สูง
ขามันมันอาจจะเป็นเพราะขามันก็ได้
พี่เชียร์ตั้งแต่ขามันแล้วป้าตั้งแต่ขามันแล้วป้า
เออเอาแล้วสมจริงกับเกมอะแต่อย่างน้อยก็มี common sense หน่อยดีวะ
เฮ้ยใครกระโดดอ้อมเหรอ
ไม่
อ้อมไปสลุดอ้อมรีบตามมาดี
กู กูฟาร์มเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามาแล้วมาแล้วมาวิ่งมาแล้วไม่เป็นไรกู
อ้อม วงกำลังบีบอ้อมอ้อม
กลัวอะไรไม่มีคน
กลัวอะไรเพื่อนกูมีลั่นแผดกูมีกัญชากูหนีทันแน่นอนหรือเปล่า
วงกำลังบีบ
อ้อม มึงจะเอาคำนั้นลงจริงๆเหรอ
เอออะไรคำไหนกัญชา
กัน
โอ้ตกใจ
คำว่ากูเหรอกูไม่สุภาพเหรอกัญชามันทำไมอะกัญชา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 
กัญชา
เหลือสิบห้าคนว่ะห้าทีม
มันถูกกฎหมายไม่ใช่เหรอ
อย่าไปแย่งของกูนะ
ให้หมวกเหรออยากเปิดบ้างอ่ะมันทำอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็มันต้องเก็บแต้มมาเก็บแต้มมาแล้วมันจะครับ
มีสี่สิบว่ะ
กูบอกว่าให้เก็บแต้มสีฟ้าไงเออ
มันกดใช้ยังไงวะบอส
ก็กด
ข้ามาขออันนั้นของผมนะ
ไม่มีอะไรให้กูอยากใช้เลยเพื่อน
เฮ้ยกำลังค้าของผมอยู่
โอ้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 
ศัตรูศัตรู
รอรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูขอยิงกล่องกันได้ไหม
แต่จะก่อสีฟ้าจริงเหรอ
จะม่วงแล้ว จะม่วงแล้ว เย่มันอันนี้แล้ว
ยิงใส่กูแบบโอ๊ย
ไหนดูที่มีอะไรมีแต่ของ sniper
ไหนขอไปดูหน่อย
อยู่นู่น
โอ้ยแต่ก็มีของดีนะ
ข้างหน้ามีศัตรูนะระวังด้วยเขาน่าจะเห็นเราแล้วล่ะ
ใช่ใช่ ใช่จากการยิงของเราเขาเดินมาแล้วเนี่ยเขาวิ่งมา
ไหนวะมันไม่เห็นเลยเลย
มาแล้ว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 
แล้วเฮีย หนีกันหนีกันหนีไหม
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
โอ้โอ้
อ้าวเจ็บ
หนีทัน
มาทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ่ะโอ้โอ้
เจ็บ ก่อแตก
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ถอยหลังก็เจอศัตรู
ถ้ามาซ้ายมาขวาเราถอยก่อนสิ
ถอยหลังก็เจอศัตรูป่ะวะแล้วคนมันอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ
ฝั่งซ้ายยังอยู่ไกล
โคตรไกลเลย ไกลเลย
ฝั่งขวาอยู่ใกล้มีคนมาใกล้ๆ
มันอยู่ตรงนู้นหรอ
กูเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยตัวนี้แม่งเร็วตัดศาสตร์
กูก็ตก
โอ้โหโอ้โหกระสุนกระสุน ตายยังวะโอ้ตายแล้วที
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โดนสแกนอีก
แล้วทำไมกระสุน
โอ้ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มีตรงหิน
ถอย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 
ถอยใช่ไหมถอยไปไหนอะซ้ายขวาหน้าหลังตรงไหนที่ที่ปล่อยโอ้
ถอยไปที่ปลอดภัยอ่ะ
ยเฮียเฮีย
คิดว่าตรงไหนปลอดภัยมันก็ถอยแค่นั้นแหละอ้อ
โอ้
แต่ชี่
กูขอหนีก่อนนะกูจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้คนนี้แหละที่แม่งขึ้นท็อปชาร์ด้านดำนาง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้กูไม่รู้
ไอ้ที่ชอบทีท็อปที
โลล้มเหรออย่ามาหน้ากูเปิดเปิดเกาะให้หน่อยเปิดเกาะให้หน่อย
ล้มล้มล้ม กดเกาะโอเค
โอ้โอ้โอ้โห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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เกาะม่วงเกาะม่วงไอ้เหี้ย
กดเกาะอยู่โอ้โอ้
มึงให้กูแอบก่อนไหมให้กูแอบก่อนเปล่า กูแอบก่อนเปล่า ทำไงดีวะ
เออแอบเปิดเข้าได้
เดี๋ยวผมจะค้างที่ที่
อ้ายสัตว์กูโดน
มีศัตรูอยู่แค่
ปลอดภัย
สวดจากโซน่า
หนึ่งคนอ๋อมีศัตรูอยู่แค่หนึ่งคน
เฮียทำ
แต่เขาเกาะม่วงแล้วเขายิงเก่ง
ทำไงดีวะท่านทำไงดีวะ
ก็แค่วิ่งมาหาพวกกูก่อนเรียกอะไรไม่หาหาที่ให้พวกกูอันนี้ชุบ
จริงนะ
ใช่เขา
โลหลบกลางบันกำ
ใช่แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องอันนี้ก่อนแกก่อนปะวะต้องไปเก็บ
กำกำกำบัง
เขากำลังวิ่งมาเขากำลังวิ่งมา
แกก่อนปะ ต้องไปเก็บแกก่อนปะวะเดี๋ยวต้องแอบก่อนปะวะเฮีย
กันไว้กันไว้
เฮีย
กันไว้ผมกันให้
เฮีย
กูหลบกูหลบอยู่หลังมึงนะเพื่อน
อยู่ ตาบอสแล้วตาบอส ตาบอสกันก่อนแล้ว
มึงเราต้องไปหาแกตอนไหนวะ
โลเขาเห็นอ้อมเขาเห็นมึงแล้ว
เออแล้วกูควรทำไงวะ
ฆ่าเขาให้ได้ยังไงล่ะ
ไอ้ศาสตร์มีสามลุมหนึ่งกูจะทำยังไงกูไม่ใช่
สองสองโลมีใคร
อ๋อช่วยด้วยเขาจะมาปิด
พวก พวกมึงฟินิชไปแล้วหนึ่งคน
ช่วยอะไรช่วยอะไรช่วยอะไร
ทาง เออเขายิงหัวเอ้ยเขาเออ
ไม่ไม่เขากดเขากดอันติเพื่อให้เกาะมึงมึงหลุดหลุดเฉยๆ
ตาย <laughs> กูตายแล้ว
อ๋อจริงเหรอ เกาะเกาะตีแล้วเกาะหลุดเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
เขาเปิดอันติแล้วทีนี้มันจะเกาะปิดอัตโนมัติเนี่ยไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เกาะอะไรวะ
บั๊กเกมว่ะ
ไม่ใช่บั๊กเกม
เกาะอะไรวะ
damage กูน้อยสัตว์เลยไม่นะ